คักแล้วคักแล้ว นี่ปลาดุกคักแน่ <laughs> โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้เมนูแล้วอุ้ยตัวเอียงนะคือตัวแรกวะสบายดีสบายดีกับบรรยากาศแรกๆทุกคนมื้อนี้บ่าวอาทิตย์พามาหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้เข้าป่าพี่แหละห้วยห้องอันเก่าที่คลิปที่แล้วที่บ่าวอาทิตย์มาผู้เดียวนะมื้อนี้บ่าวอาทิตย์เกียมมาพร้อมมีทั้งมองมีทั้งเบ็ดทุกคนมื้อนั้นเนื่องจากว่าลืมเอาเบ็ดกับมองใหญ่มาเอาแต่มองน้อยมามื้อนี้เอามาเบิดครบสุดแต่บ่ฮู้จักสิได้ใส่หยังแหน่แต่ที่แน่ๆนะเบ็ดนี่ต้องได้ใส่นะทุกคนเพราะว่าบ่าวอาทิตย์เกียมเบ็ดมาโดยเฉพาะเลยมื้อนี้นี่เบ็ดเฮามาทุกคนถุงใต้ก็เสียบแล้วบัดนี้มันจำเป็นเลยเด้มันบ่มีเหยื่อเลยบ่าวอาทิตย์สิเสียบเหยื่อไว้จักหาหกหลังหรือบ่สิบปลายกว่าหลังพุ่นแหละเสียบแล้วย้ายเลยไปย้ายเลยนี่น้ำคนค้างเลิกได้ทุกคนเลยบ่าวอาทิตย์เลยใส่แบบระมัดระวังแหน่จักหน่อย <laughs> ไปลงไปใส่ก่อนบาดนี้บ่าวอาทิตย์สิใส่ไปเรื่อยๆแถวนี้แล้วก็ใส่ขึ้นเทิงอีกจักหน่อยเลยเฮาก็สิได้นั่งพักได้ลบมายามพักให้ปลากินเหยื่อจักประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีแล้วเฮาสิลบมายามคืนนะทุกคนตอนนี้บ่าวอาทิตย์ใส่ก่อนจักสิใส่ได้เบิดจักจักหลังนี่บ่แน่ใจเลย <laughs> มาทุกคนมาบัดนี้บ่าวอาทิตย์สิพาทุกคนมาใส่หม้องใส่หม้องเอาปลาหน่อยถามมันสิได้เลยมากินแรกนี่แหละในคาบแรกเลยทุกคนเอ้ยนี่มองบ่าวอาทิตย์มองหน่อยเอามาใส่ลองเบิ่งใส่มองน้ำใส่เบ็ดแน่ <laughs> เบ็ดเขาใส่แล้วแต่ทั้งๆนี่เขาสิลงไปใส่ทั้งหลุมบัดนี้หลังจากที่เขาใส่ทั้งๆแล้วนะเบ็ดอ่ะใส่หม้อก่อนทุกคนเรียบร้อยทุกคนหลังจากที่บ่าวอาทิตย์ได้ใส่หม้องเรียบร้อยแล้วบ่าวอาทิตย์ใส่บ่าวอาทิตย์กะสิไปใส่เบ็ดเพิ่มเติมอีกทั้งผู้ทั้งลุ่มมองเขาอยู่บ่อนนี้ถือว่าอยู่มองเทิงและเฮาสิย่างผ่านมองเขาอยู่ลงไปลุ่มพุ่นอีกว่างลุ่มพุ่นอีกไปใส่อยู่พุ่นไปใส่เบ็ดไปมองก็ได้ใส่ดังเดียวทุกคนเลยมองหน่อยไป มาทุกคนมาบ่าวอาทิตย์สิพาทุกคนมา ยาม มองบัดนี้หลังจากที่บ่าวอาทิตย์ได้ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วไล่ลงไปแล้วเบิดเลยแต่เบ็ดก็บ่เบิด เพราะว่ากุ้งเฮามันอยากเปื่อยแล้วมันตายนะใส่มันก็ ใส่แล้วมันก็บ่ค่อยอยู่ใส่แล้วมันอยากหลอนมันอยากหลอนนะ เฮาก็เลยใส่เอาซ้ำหนึ่ง ตอนนี้บ่าวอาทิตย์สิพามา ยามมอง พอได้แก้ไขก่อนทุกคนเพราะว่าเริ่มหิวข้าวแล้ว <laughs> พอมีแต้มอยู่บ่นี่ <laughs> ได้การอยู่ได้นี่ เบิ่งจับยังขึ้นยังขึ้น ยังขึ้นดู เจอแล้วเจอแล้วนี่ นี่มีตัวใหญ่เลยทุกคน นี่ ตัวใหญ่เลย ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าวบอกจังหนึ่งก็ได้นี่ ตัวใหญ่เลยอยู่ลุม อยู่ลุมทุกคนอาจจะบ่เห็นเนาะยกขึ้นมา นี่ นี่นี่นี่ อุ้ย หลายตัวอยู่เลยทุกคนเลยคักแล้วคักแล้ว ได้หลายตัวอยู่มานี่ ได้ปิ้งคักอยู่มานี่โอ้ ตัวใหญ่เลยโอ้โห เออ สามสี่ชุดหมอกเนาะไปไกลเติบ อืมคักแล้วคักแล้ว เบิ่งมาเบิ่งเบ็ดหลังนี่ เธอในยามหมอกเบิ่งเบ็ดเลยเป็นไง เอ้าเบ็ด เบ็ดบ่าวอาทิตย์ ก็จะเป็นแนวนี้ ถืออยู่บ่ เอ้า เรียบร้อยทุกคน เออเบ็ด คักแล้วคักแล้ว นี่ ปลาดุกคักแน่ <laughs> โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้เมนูแล้ว ได้ปิ้งแล้วมื้อแรกนี่ อาหารแรกเลยทุกคนเลย เออคักอีหลีอันนี้ ได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้ว โอ้โดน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 นี่ มาแล้วเด้ <laughs> อ๋อ นี่ ระวังเงียงได้ทุกคนเลย เอาปลาดุก เอาเลนๆบ่ได้ ก่อนอื่นบ่เราต้องหักเงียงก่อนพวกดินทรายใส่ หรือว่าดินอันใดก็แล้วแต่เฮ็ดให้มันผืดบ่ให้มันมื่นเกินไป อย่าเงียงปักอย่าถือเงียงเขา แน่นอยู่บ่นี่โอ้แน่นเติบได้ ได้แล้วเอาไปเบิดเบ็ดเลยเนาะ มาเบิดเบ็ดเลย เดี๋ยวสิเอาเบ็ดใหม่มาแทนหลังนี่ ไป ไปกู้หม้อกันบัดนี้ กู้หม้อก่อนทุกคน นี่ขึ้นมาเลยทุกคน ก็ได้ลุ้นอยู่เลย ได้ปิ้งอยู่ เออ ได้ปิ้งอยู่บ่หิวข้าวแล้วมื้อนี้ อ้าอาหารดีทุกคน ไปไปเจอกันอยู่พุ่นแหละบ่าวอาทิตย์สิปิ้งเฮ็ดเมนูปิ้งคือเก่ามื้อนี้ เมนูปิ้งเนี่ยทุกคนเอ้ย ปิ้งก็บ่ได้เอาเกลือมาสับ ลืมเกลือ เผาผัก ผักนี่เป็นผักเป็นผัก
มีต้น
ขมิ้นต้น ผักขมิ้นต้นกินกับป่นกับแจ่วแซ่บ
ปลากระแส
ผักน้ำเฮาก็แก่บ่ได้เด้ในห้องนี่เฮาเลยเอาผักนี่มาแทนทุกคนเลย ผักน้ำหลายอยู่ในห้องมันหักแก่เบิดเลย โอเคได้ที่แล้ว
ทาน เหลืองเลยนะงามเลย
ใช่ไหม
โอเคนะ ได้แล้วแบบ
เอาไว้ ทุกคน เมนูเฮามื้อนี้ ปิ้งปลาสองหีบ ปลาดุก ตัวหนึ่ง กับปลาซิว <laughs> ปลาซิวอ้าวหนึ่งปีก พอได้กินอยู่ นี่ดิ กับแจ่วนี่แหละนี่แจ่วนี่ แจ่วอาหารแรงเฮา กับผักกิมินต้นนี่ กับผักกิมินต้นนี่ห่อ เขาเฮาถือมาแต่บ้าน ส่วนว่าเขียดที่เฮาได้นะเฮาบ่ได้เอามา ปิ้งเนาะเฮาสิเอาเมื่อ เอาเมื่อ ไว้กินอยู่เฮือนนะมันหลายอย่างเลยอยากกินบ่เบิด มันสิยาก <laughs> มากินข้าวนำกันทุกคน อืม เอาไหม อืม
เอาแล้ว
จำเจ้าครับ
เอาออก
อืมเอาออกจากหีบ
อยู่แห้งเดือดบ่
อันนี้เป็น ปลาดุกถึงเบ็ดครับ
ผักนี่กับมันเนาะ
มันมันหวาน นี่เอาโตมันจี เหี่ยวจังหน่อย กระทำไปเหี่ยวท้ายมันก็จน อยากขม เอาบัดนี้ หลังจากที่พวกเฮากินข้าวกินน้ำแล้วพวกเฮาก็สิได้มื้อนะทุกคน เพราะว่า มื้อเช้า บ่าวอาทิตย์สิมายามเบ็ด แต่เช้าเนาะตอนเช้าจักสิเช้าส่ำใดบ่แน่ใจมันก็ไกลเติบแต่บ้านมานี่ก็ได้ จักสิเช้าส่ำใด เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาเครื่องนอนเครื่องหยังมาบ่ได้เอา เอ่อ เอาผ้าห่ม เอาอูมานะทุกคน เฮามา เฮากลับเมื่อว่าซั่นซะ มื้อเช้า มาพบกันใหม่ทุกคนแต่ตอนนี้ บ่าวอาทิตย์สิเก็บเครื่องเก็บของแล้วสิได้เมื่อก่อน ไปมื้อเช้ามายามเบ็ดกัน สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศเช้าๆมาบัดนี้บ่าวอาทิตย์ พาทุกคนมายามเบ็ดเลย มามื้อนี้อาจสิสวยแหน่จักหน่อยเพราะว่า มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นๆทุกคนเลย ก็เลยว่ามาสวยๆได้จักหน่อยหนทางก็ไกลแน่ระยะทางที่เฮามานะ ไป ไปเบิ่งกันไปลุ้นกันเบ็ดบ่าวอาทิตย์ที่ใส่ไว้หมานอยู่บ่ หลังแรกทุกคน เป็นจังได๋ คือตาได้ลุ้นอยู่บ่ ไม่ทำ โอ้ยมีจ่อย <laughs> ร้อน บ่ถึงครับ อุ้ยตัวเอียงน่ะคือตัวแรกวะอุ้ยตัวยังวะตัวยังอยู่อยู่นี่เห็นต้องกันบ่ทุกคนเห็นในนี่อุ้ยถึงเบ็ดเจือหลังนี่ก็ถือได้ทุกคนแต่บูฮูยังถืออุ้ยปะคออุ้ยปะคอปะคออุ้ยปะคอเด้อหลังจุบเจือปะคอจุบเจือจักเอียงโผล่ขึ้นมาในน้ำนะบ่าวอาทิตย์เห็นหรือว่าลายตาบ่เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งใหม่นี่แต่ว่าที่แน่ๆหลังนี่ถือปลาคอทุกคนเรียบร้อยหลังนี่จักเอียงโผล่ขึ้นมาใหม่บ่โมเมนต์ที่ใหม่เนาะทุกคนแต่ยานแท้แต่เสียวแท้สิลงน้ำแต่ยานแท้อ่ะเก็บก่อนพากันไปลองเบ็ดเลยเนาะอืมเสียวๆนี่แต่ก็บูฮูได้เนี่ยบูฮูว่ายังโผล่ขึ้นมาโอ้ยใหม่บ่หรือว่าไงบ่าวอาทิตย์ก็ว่าใหม่แหละทุกคนเบิ่งจังหนึ่งมันคือบ่แม่นใหม่หลังนี้ก็บ่ถูกโอ้มีเบ็ดในหลังน่ะเบิ่งไปเบิ่งก่อนเบ็ดหลังนี้มันบ่เบ็ดหลังโอ้ยอย่าบ่มานอยู่ทุกคนเลยใส่ยะๆจะได้ก็บ่ฮู้โอ้บ่มานเนาะบ่ถึกแล้วเป็นหยาดๆได้บัดนี้มีหยังอยู่ในน้ำนี่ อุ้ยอันนี้เจอแล้วยังดีนี่ดิอู้คือดึงสายขักแต่เอียนบ่หรืองูมึงอยู่มึงอยู่มึงอยู่บ้าดึงเลยนี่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 เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนเอีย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 นบ่แม่นงูคิดว่างูเฮ้ยบ่าวที่คิดว่างูตายแล้วบ่น่าสิเป็นเอียนโอ้เอียนอีหลีทุกคนนี่อ๋อเรือปลาไหลปลาไหลบ่ใหญ่นะเป็นตัวน้อยๆเป็นตัวบ่ใหญ่เลยเป็นตัวน้อยๆหนึ่งนี่โอ้ตายเลยถึกเลยตายเลยเนาะนี่สิปลดได้บ่นี่โอ้คือสิมีโอกาสได้อยู่ปลาไหลบ่ใหญ่ปานใดทุกคน <laughs> ปลดเอาก่อนเป็นไงดิทางนี้ดิเงียบบ่ติงเลยบ่บ่ติงเลยทุกคนบ่ได้บ่ถึกหลังนี้เป็นอะไรดีเงียบคือกันบ่ถึกบ่ถึกบ่ถึกว่างเปล่าร้านนี้กับบ่ถือคือกันโอ้บ่ถืออีกแล้ว ยามเบ็ดจนเบิดจนแล้ว เบ็ดใส่หลายเติบเลย ประมาณสี่สิบกว่าลัง ได้ปลา สองโตทุกคนเลย นี่ สองโต โอ้ย เจ้าของเองกินก็ยังสิบ่กุ้มเลยทุกคนเอ้ย เออมื้อนี้ถือว่าบ่มานนะ หลักๆปัจจัยหลักๆที่บ่มานก็คือมาจากเหยื่อ เพราะเหยื่อกุ้ง เฮาใส่เหยื่อกุ้งปกติมันจะเป็นกุ้งเป็นนะทุกคน อันนี้เป็นกุ้งตาย กุ้งตายแหละเฮ็ดให้แบบมีอย่างอื่นมากินแทน มีปลาซิว มีกุ้งหมู่กันเองกินกันเองนะ ก็เลยบ่มาน ถ้าใส่เหยื่อ ใส่เดือนแล้วถือว่า บ่พลาด ผิดพลาดเองบ่าวอาทิตย์ผิดพลาดเองเฮ็ดให้กุ้งตาย ถ้ากุ้งเป็นแล้วโอเคเลยทุกคนเลย โอ้ย เอ้า คลิปนี้ก็ถือว่าบ่มาน สุดท้ายนี้บ่าวอาทิตย์จะขอฝาก ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เด้อ เพื่อสิได้ให้บ่าวอาทิตย์มีกำลังแรงใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาอีกทุกคนเอ้ย ก็ได้ก็ได้ บ่มานก็บ่ให้ว่าได้ เออมื้อหน้าก็สิมานเองมื้อนี้บ่มานก็ได้ <laughs> เอาไปเมื่อก่อนบัดนี้ทุกคน โอ้ยสวยล่ะ